เป็นแก้วเก็บอุณหภูมิที่ใช้ดีจนผมอยากบอกต่อมากทั้งสองใบนะครับเป็นของแบรนด์ sidagar นะแต่เดี๋ยววันนี้เรามารีวิวรุ่นนี้กันนะครับก่อนอื่นเลยเพื่อนๆดูดีไซน์ของแก้วนะบอกเลยว่าโคตรหล่อโคตรเท่แล้วดู texture ด้านนอกของแก้วนะครับทำออกมาได้ดีมากเป็นแก้วเก็บอุณหภูมิขนาด หนึ่งพัน มิลลิลิตร นะครับบอกเลยว่าเติมทีเดียวอยู่ได้ยาวๆส่วนเวลาจะดื่มนะครับสามารถดื่มได้สามแบบเลยเพื่อนๆสามารถเปิดจุกตรงนี้นะครับดูดจากหลอดได้หรือถ้าใครไม่ชอบดูดจากหลอดนะครับเพื่อนๆสามารถกดปุ่มตรงนี้ครับนี่เปิดฝาแล้วยกดื่มได้เลยครับแต่ถ้ามันยังไม่สะใจนะครับสำหรับสายดื่มน้ำเก๊กฮวยนะเพื่อนๆสามารถเปิดฝาแบบนี้นะครับยกซดได้เลยแล้วด้านในของแก้วนะครับมีให้เลือกสองแบบทั้งที่เป็นแบบสแตนเลสสามหนึ่งหกนะครับหรือเป็นแบบเสริมเคลือบซิลิโคนมาด้วยก็ได้ตัวสแตนเลสเป็น food grade นะครับใส่ชากาแฟน้ำอัดลมน้ำผลไม้น้ำเก๊กฮวยได้หมดเลยหรือใครชอบดื่มชากาแฟเคลือบเซรามิกแบบนี้เหมาะมากๆนะครับมันจะทำให้รสไม่เพี้ยนกลิ่นไม่เพี้ยนแถมทำความสะอาดง่ายด้วยนะส่วนหลอดดูดเป็นซิลิโคนนิ่มแบบนี้นะครับมีที่กรองชากาแฟมาให้ด้วยแล้วด้านล่างของแก้วนะครับมีซิลิโคนกันลื่นมาให้ด้วยตั้งโต๊ะทำงานตั้งโต๊ะคอมไม่ลื่นไม่ไหลนะหรือตอนนี้นะครับใกล้ปีใหม่แล้วปาตรงปาร์ตี้ต้องมาใครยังไม่มีแก้วเก็บอุณหภูมิดีๆนะครับแนะนำเลยเก็บหนึ่งร้อยสิบสองชั่วโมงเก็บเย็นยี่สิบสี่ชั่วโมงรุ่นนี้มีให้เลือกทั้งหมดสี่สีนะครับแถมวันนี้ได้ราคาโปรโมชั่นด้วยปกติแล้วราคาเกือบ สองพัน วันนี้เหลือแค่หนึ่งแบงค์เทามีทอนเดี๋ยวผมปักตะกร้าจากแบรนด์ให้นะครับไปจิ้มเลือกสีกันได้เลย